สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวคาร์บอยทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brian Gaming นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Red Dead Redemption ภาคที่ 2 กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะมาคอมเมนต์แล้วก็ ทักมาถามทางแฟนเพจบ้างนะครับว่าอยาก ได้ mod แบบว่า 18 บวกนะครับผมก็วันนี้ก็เลยจัดให้เลยนะครับผม mod ตัวนี้นะฮะสามารถทำให้ตัวละครจอห์นมาสตันของเราเนี่ย ทำอย่างว่านะครับผมกับอาบิเกลได้นั่นเองนะครับผมภรรยาของจอห์นนั่นเองนะฮะส่วนวิธีการใช้งาน mod ตัวนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับให้เพื่อนๆเดินมาหาอาบิเกลนะครับแล้วก็กดคลิกขวา1ทีแล้วก็ กด ตัว E ค้างไว้นะครับแต่ว่าเราเนี่ยต้องเลือกเวลาที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าถ้าเราไปชวนตอนเช้าๆเนี่ยอาบิเกล ปฏิเสธแน่นอนนะครับผมหรือว่าอาบิเกลเนี่ยอาจจะลุกแล้วก็ไม่สนใจเราเดินหนีไปเฉยๆก็มีเหมือนกันนะครับ เวลาที่เหมาะสมก็คือเวลา 5 ทุ่มถึงตี 2นั่นเองนะครับพอเรากดตัว E ค้างไว้แล้วนะฮะก็เดินตามอาบิเกลเข้าไปในห้องเลยนะครับจากนั้นเกมก็จะได้กินเวลาไปสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะ มันก็จะมี cutscene ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วก็มีตัวเลือกด้วยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับผมมีตัวเลือกด้วยนะฮะก็ cutscene ให้ดูไม่ได้นะครับผมแม่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดูเองก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนจบเลยนะครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับผมแหมเมื่อคืนเรามีกิจกรรมนะครับผมแหม โอ้โหภรรยาลุกหนีไปแล้วนะฮะ ก็ mod นี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะก็ ส่วนวิธีการลงเดี๋ยวผมจะไปสอนลงท้ายคลิปก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราออกไปหาอาบิเกลกันครับ ไม่รู้ว่าอาบิเกลอยู่ไหนนะครับผม น่าจะอยู่ ในครัวหรือเปล่าจะเอ๊ะไม่มีเนี่ย <laughs> อยู่ไหนเนี่ยอาบิเกลน่าจะอยู่แคมป์ไฟหรือเปล่าเดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับ นี่ครับก็จะมีอาร์เธอร์ด้วยนะครับผมแม่ <laughs> mod ตัวนี้ก็ มีประมาณนี้นะฮะก็วิธีการลงก็ไม่ยากนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ด้วยนะฮะก็ อาจจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ส่วนวิธีการลงเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยครับว่ามีวิธีการลงเป็นแบบไหนนะครับผมไปกันเลย ครับผมจะทิ้งลิงก์ให้เพื่อนๆได้ไปดาวน์โหลดตัว mod กันนะครับผมแล้วก็จะมี ลิงก์ให้ดาวน์โหลด mod พื้นฐานด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ลงนะฮะ ให้เพื่อนๆแตกไฟล์หรือว่าจะไม่แตกก็ได้นะครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปแบบนี้เลยก็ได้นะฮะ ดับเบิลคลิกเข้ามาจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเปิดโฟลเดอร์เกมของเพื่อนๆขึ้นมานะครับ ผมซื้อจาก Steam ก็จะเปิดจากตรงนี้นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไป ใช้ 2 ตัวครับผมบนสุดแล้วก็ล่างสุดนะครับ โฟลเดอร์ LML แล้วก็ ไฟล์ล่างสุดนะครับลากเข้าไปในโฟลเดอร์เกมแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมลงไปแล้วนะครับ ก็วิธีการลงก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไม่ยากนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมว่าเราจะมาสอนลง mod อะไรนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ